ตอนนี้นะคะอยู่ที่โรงพยาบาลนครพิงค์เชียงใหม่ค่ะ แล้วก็มาส่งมอบชุด พี พี อี จำนวน หนึ่งร้อยสิบหก ชุดสำหรับผู้ร่วมบริจาคแล้วก็เมนหลักเลยคือน้องนิวนะคะ นี่น้องนิวนะคะ เป็นผู้ที่มี ชุด พี พี อี ไว้ในครอบครองตั้งแต่ เมื่อคราวที่แล้วนะคะ แล้วก็คราวนี้ก็ได้มีโอกาสมาส่งมอบพร้อมกับผู้ร่วมบริจาคอีกหลายคนเลยทีเดียวเราทางโรงพยาบาลนครพิงค์นะคะ ก็แบบว่าขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับการบริจาคครั้งนี้ เพราะว่ามันขาดแคลนจริงๆ แล้วก็วันนี้เองเนี่ยทำให้เรารู้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เขากำลังขาดแคลนและเขาต้องการจริงๆนะคะ นี่ดีใจมากๆเลยที่มีหลายท่านเนี่ยร่วมเข้ามาบริจาคนะคะ แต่สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้บริจาคไม่ต้องเสียใจค่ะ เพราะว่าเขายังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาอยากจะ เอ่อรับบริจาคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอาหารนะคะ ทั้งเอ่อหน้ากาก เอ็น เก้าห้า เพราะเขาต้องใช้แล้วทิ้งทุกๆวันค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ใครอยากจะร่วมบริจาคที่นี่เลยค่ะ เชียงใหม่ของเราก็ต้องเป็นโรงพยาบาลนครพิงค์ เนื่องจากอะไร เพราะว่าคนที่เป็นโควิดแบบโคม่าเนี่ยอยู่ที่นี่กว่า ห้าสิบ เตียงด้วยกัน ฉะนั้นแล้วนะคะ ร่วมกันค่ะ เราทำอะไรช่วยเหลือไม่ได้ เป็นแพทย์ไม่ได้ เป็นพยาบาลไม่ได้ วันนี้เราร่วมน้ำใจได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเขากันนะคะ